ตุนสู้เขาอันนี้ก็คือการจับตุ๊กแกนะครับไอเ้เจ๊ไปจับไม้ให้เพื่อนดิบิวจับไม้ให้เพื่อนมือปราบประจำโรงเรียนเฮ้ยต,ตุนดูดิโอ้แล้วกัดน,นิ้วแกด้วยไม่เจ็บหรอ คุณันทงครับท้องมันใหโอ้ยำมันต่นนะออีเด้จะเป็นลมผมชอบดูโทรศัพท์ผมเหมนเขาชอบจับงูจับจุแกกันครับอ๋อเราเรียนรู้มาจากตรงนั้นเหรอครับเราไม่กลัวหรอไม่ครับเราชอบช่วยใน่งเรียนด้วยครับ ถ้าสมมติว่ามีเพื่อนมาบอกหรือครูมาบอกว่ามีตุ๊กแกเข้าห้องเราทํายังไงวะวิ่งวิ่งเข้าไปจับเลยครับนะครับมือเปล่าครับที่บ้านผมไม่มีครับเพราะบ้านผมไม่ได้หลังใหญ่มากครับเรารู้สึกยังไงเวลาได้จับตุ๊กแกให้ครูให้เพื่อนสนุกครับสนุกครับมีประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ชีวิตทักษะชีวิตเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะช่วยโรงเรียนได้เยอะครับในเรื่องของคนที่ไม่กล้าจับตุ๊กแกโดยเฉพาะตุ๊กแกครับมันเป็นสิ่งที่น่า น่ากลัวเนาะสำหรับใครหลายๆคนครับก็ถือว่าน้องเขามีความสามารถและความกล้าหาญในในด้านนี้ครับผมนะครับงูเขียวเนี่ยจะเยอะมากจะบ่อยมากครับผมรับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่อินบ็อกข่าวสดทุกช่องทางนะคะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ